สำหรับภาวะเศรษฐกิจจังหวัดนราธิวาสในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีการหดตัวลงอย่างน่ากังวลครับ ในการนำเสนอครั้งนี้จะครอบคลุม ห้า ประเด็นสำคัญ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดครับ เริ่มกันที่ด้านอุปทานครับ เศรษฐกิจหดตัวถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบโดยตรง ก็คือสถานการณ์อุทกภัยที่รุนแรงและเป็นวงกว้างครับ ต่อไปเราจะมาลงรายละเอียดผลกระทบในแต่ละภาคส่วนเศรษฐกิจกันครับ ภาคเกษตรกรรมได้รับผลกระทบหนักที่สุดครับ ดัชนีผลผลิตลดลงถึง เก้าสิบสองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ส่งผลโดยตรงต่อรายได้เกษตรกรที่ลดลงในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันมากครับ เช่นเดียวกับภาคบริการที่หดตัวลงมากเช่นกัน เพราะอุทกภัยกระทบการเดินทางครับ ข้อมูลนี้สะท้อนจากยอดขายปลีก และส่งภาษีโรงแรมและการใช้ไฟฟ้าที่ลดลงทั้งหมดครับ มาดูด้านอุปสงค์กันบ้างครับ การบริโภคภาคเอกชนก็ลดลงรุนแรงเช่นกัน การค้าชายแดนก็ชะลอตัวลงมากครับ จากปัญหาโลจิสติกส์และเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้าน แต่ท่ามกลางภาพรวมที่เป็นลบ มีภาคส่วนไหนที่ยังเติบโตได้บ้างหรือไม่ คำตอบคือมีครับ จะเห็นว่าภาคอุตสาหกรรมกลับขยายตัวได้อย่างน่าสนใจสวนทางกับภาคอื่น ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวถึง สิบสี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ซึ่งมีปัจจัยหนุนเฉพาะกิจครับ ปัจจัยหลักคือความต้องการวัสดุก่อสร้างเพื่อการฟื้นฟูและการเปิดโรงงานใหม่ในพื้นที่ครับ ด้านการใช้จ่ายภาครัฐก็ขยายตัวสูงครับ โดยเฉพาะในหมวดรายจ่ายลงทุน ขณะที่การลงทุนภาคเอกชนก็ยังขยายตัวได้เล็กน้อย สะท้อนความเชื่อมั่นที่ยังคงมีอยู่ครับ ข้อมูลที่ดูเหมือนจะสวนทางกันนี้ทำให้ภาพเสถียรภาพทางเศรษฐกิจโดยรวมน่าสนใจมากครับ จะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อติดลบ แต่ที่น่าสนใจคือการจ้างงานกลับขยายตัวได้ดีครับ เงินเฟ้อติดลบมาจากราคาอาหารและพลังงาน ส่วนการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นมาจากภาคอุตสาหกรรมครับ ประเด็นต่อไปคือ แล้วสถานการณ์ทั้งหมดนี้ส่งผลต่อสถานการณ์คลังของจังหวัดอย่างไร จากตารางจะเห็นว่ารายจ่ายรวมเพิ่มขึ้น ในขณะที่การจัดเก็บรายได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ การจัดเก็บรายได้ที่ลดลงสวนทางกับรายจ่ายลงทุนที่พุ่งสูงขึ้น ส่งผลให้ขาดดุลงบประมาณครับ จากข้อมูลทั้งหมดจึงนำมาสู่คำถามสำคัญว่า การฟื้นฟูหลังอุทกภัยจะเป็นความหวังทางเศรษฐกิจได้หรือไม่